อ่ะแล้วที่สำคัญคุณผู้ชมขาครม.เคาะแล้วนะในเรื่องของงบช่วยน้ำท่วมกว่า สามพัน ล้านค่ะแต่ทีเนี้ยผู้ประสบภัยที่คุณจะได้รับรับเงินเนี่ยมีวิธีการอีกคือคุณต้องมาทำอะไรไปลงทะเบียนพร้อมเพย์แล้วต้องไปผูกบัญชีกับออมสินนะกว่าที่คุณจะได้ตังค์เนี่ยเขาบอกแบบนี้นายกรัฐมนตรีนะคะก็แถลงภายหลังการประชุมคณะรัฐมนตรีเลยว่าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีวันนี้เห็นชอบตามที่กระทรวงมหาดไทยเสนอค่ะถึงหลักเกณฑ์การช่วยผู้ประสบอุทกภัยฤดูฝนปีหกเจ็ดนะคะแล้วก็มีการขออนุมัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณใช้งบกลางนะคะ
อ่า ครับ
สามพันสี่สิบห้า ล้านบาทโดยขอให้กระทรวงมหาดไทยเร่งรัดขั้นตอนกระบวนการตรวจสอบให้เหมาะสมแล้วไปลดขั้นตอนในเรื่องของเอกสารที่ต้องยื่นเพื่ออยากให้การช่วยเหลือเข้าถึงประชาชนโดยเร็วนั่นเองค่ะมีการถามนะคะว่าเอ๊ะต้องไปหารือกับประเทศต้นทางแม่โขงหรือจีนหรือเปล่านายกรัฐมนตรีอุ๊งอิ๊งบอกว่ากระทรวงการต่างประเทศเนี่ยได้มีการพูดคุยกันแล้วกับประเทศต่างๆเช่นเมียนมานะเพื่ออะไรไปหาทางออกร่วมกันค่ะซึ่งประเทศในลุ่มน้ำโขงก็ต้องมีการพูดคุยและหาทางออกนะเพราะว่าถือเป็นเรื่องใหญ่พอสมควรทีเดียว
ครับในส่วนของนางสาวไตรสุรีไตรสรณกุลนะครับโฆษกกระทรวงมหาดไทยก็พูดถึงหลักเกณฑ์นะครับการจ่ายเงินช่วยเหลือจะต้องเป็นอุทกภัยที่เกิดในช่วงของฤดูฝนนะครับปีหกเจ็ดนี้นะครับซึ่งเริ่มแต่วันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทั้งกรณีน้ำท่วมฉับพลันน้ำไหลหลากน้ำล้นตลิ่งรวมถึงการระบายน้ำจนส่งผลกระทบทำให้ไม่สามารถดำรงชีวิตได้ที่อยู่อาศัยนั้นต้องเป็นบ้านอยู่อาศัยเป็นประจำนะครับในพื้นที่ที่ประกาศเป็นเขตพื้นที่ประสบสาธารณภัยหรือพื้นที่ประกาศเขตการให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติฉุกเฉินกรณีฉุกเฉินใน ห้าสิบเจ็ด จังหวัดครับส่วนเงื่อนไขจะต้องเป็นบ้านที่อยู่ประจำนะฮะแล้วก็ตามที่บอกไปเมื่อกี้นะครับมีหนังสือนะครับรับรองผู้ประสบภัยที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นออกให้นี่คือหนึ่งเอกสารแล้วนะ
อืม
และต้องผ่านการประชาคมหมู่บ้านของแต่ละพื้นที่ประสบสาธารณภัยและผ่านการตรวจสอบและยืนยันข้อมูลจากคณะกรรมการให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติอำเภอและจังหวัดนอกจากนี้หากเป็นกรณีประสบภัยหลายครั้งจะได้รับความช่วยเหลือเพียงครั้งเดียวครับโดยการจ่ายเงินช่วยเหลือจะแยกเป็นแต่ละกรณีดังนี้นะฮะ
อ่ะมาดูว่าใครจะได้ตังค์เท่าไหร่กันบ้างค่ะอ่ะ
ครับ กรณีที่หนึ่งครับกรณีที่อยู่อาศัยประจำอยู่ในพื้นที่น้ำท่วมขังติดต่อกันตั้งแต่หนึ่งวันหรือยี่สิบสี่ชั่วโมงครับแต่ไม่เกินเจ็ดวันและทรัพย์สินได้รับความเสียหายหรือที่อยู่อาศัยประจำถูกน้ำท่วมขังเกินกว่าเจ็ดวันแต่ไม่เกินสามสิบวันให้ความช่วยเหลือครัวเรือนละ ห้าพัน บาทนะครับ
ค่ะ
กรณีที่สองครับกรณีที่พักอาศัยอยู่ในพื้นที่น้ำท่วมขังติดต่อกันเกินกว่าสามสิบวันแต่ไม่เกินหกสิบวันให้ความช่วยเหลือครัวเรือนละ เจ็ดพัน บาทและกรณีที่สามครับกรณีที่พักอาศัยอยู่ในพื้นที่น้ำท่วมขังติดต่อกันเกินกว่าเก้าสิบขออภัยครับหกสิบวันครับให้ความช่วยเหลือครัวเรือนละ เก้าพัน บาทนะฮะ
อ่า
การจ่ายเงินทั้งหมดนะครับการช่วยเหลือครั้งนี้ฮะจะทำให้ครัวเรือนผู้ประสบภัยจำนวนทั้งสิ้น สามแสนสามหมื่นแปดพันสามร้อยเก้าสิบเอ็ด ครัวเรือนนะครับใน ห้าสิบเจ็ด จังหวัดที่เกิดปัญหาอุทกภัยนะครับ
คุณผู้ชมมาดูตรงนี้นิดนึง การดำเนินงานของกระทรวงมหาดไทยหลังจากนี้นะคะ ทางปภนะคะ ก็จะมีการทำความเข้าใจกับผู้ว่า หัวหน้าปภและลงไปถึงในอำเภอกำนันผู้ใหญ่บ้าน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและผู้เกี่ยวข้องนะ เขาบอกแบบนี้มันจะต้องลงไปตรวจสอบดูแลตั้งคณะทำงาน ตรวจสอบแต่ละหมู่บ้าน แล้วก็ไปสำรวจข้อมูลรายละเอียดผู้ประสบภัย รวมทั้งแจ้งผู้ประสบภัย คุณผู้ชมฟังดีๆ ผู้ประสบภัยต้องไปลงทะเบียนพร้อมเพย์และไปผูกบัญชีกับธนาคารเลขบัตรประจำตัวประชาชน ให้พร้อมรับการโอนเงินจากธนาคารออมสินให้เรียบร้อย ไม่งั้นเดี๋ยวคุณไม่ได้นะเออ
ครับ อืม คือยุคนี้ก็ต้อง
เนี่ยวิธีการวิธีการ
รัฐบาลก็จะใช้การโอนเงินผ่านระบบเลขบัตรประจำตัวประชาชน
อย่างเดียวเลย
บนพร้อมเพย์นะฮะก็
ใช่ค่ะ
ใครยังไม่ผูกก็ผูกนะครับมันไม่ได้ส่งผลกระทบอะไรนะฮะแต่ว่าต้องมี
อืม
สมาร์ทโฟนไง
โอ้นั่นน่ะสิ